สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ วันนี้ทุกคนอยู่กับผมเลยนะครับเพลงนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน map อ่า Untitled Boxing Game นะครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนเล่นหมัด Hands Low นะครับทุกคน เป็นหมัดสายเคาน์เตอร์นะ เอาว่าเดี๋ยวผมจะสรุปตามที่ผมเข้าใจแล้วกันนะครับทุกคน เพราะว่ากูอ่านไม่ออกนะครับทุกคน คือความเร็วในการออกตัวและโบนัสการตอบโต้เล็กน้อยนะครับ คืออ่า มันน่าจะไปลดอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วไปเพิ่มโบนัสการตอบโต้นะครับทุกคน คือถ้าทุกคนสามารถต่อยแบบขึ้นว่าเคาน์เตอร์ได้นะ มันจะเพิ่มโบนัสการต่อยให้นะครับทุกคน ถ้าใช้หมัดปกติจะต่อยไม่แรงเท่าหมัดนี้นะครับทุกคน คือแบบถ้าต่อยสวนในจังหวะที่เขาจะต่อยได้นะครับ มันจะขึ้นว่าเคาน์เตอร์นะครับทุกคน คนกดขวาแล้วต่อยโดนนะคือแบบฝั่งตรงข้ามจุกชิบหายเลยนะครับ คือหมัดนี้โกงมาก เอาว่าเดี๋ยวผมจะเอาไปเล่นให้ดูนะครับทุกคน โอเคครับ แต่ว่าหมัดนี้มันก็ไม่ได้เก่งซะทีเดียวนะครับ มันก็ยังมีข้อเสียอยู่นะ คือมันไม่สามารถสู้พวกหมัดที่มันเร็วๆได้นะครับทุกคน พวกหมัดเร็วๆที่กะยากๆนี่แบบ คือถ้ามึงเอาไปสู้ด้วยนะครับ คือมึงต้องเก่งมากเลยนะครับ ถึงจะกะถูกนะ หมัดอะไรวะ น่าจะหมัดแบบกูเนี่ย สีม่วงๆเหมือนกันเลย อืม เคาน์เตอร์ ไปก่อนหนึ่งหลอกอุ้ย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 ว่าไม่ใช่ละ โอ้โห โอ้โห ต่อยจนบล็อกแตกเลยเหรอพี่เกินไปเปล่า แล้วแรงด้วยไงไอสัตว์ประเด็นอ่ะ อืม รอเชิงกู รอเชิงกู อืม เสย เสย โอ้โห โอ้โห แย่ละกู กูแย่ละ โอเค ยัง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 ไม่ถึงแก่กรรม อุ้ย เกือบ อย่าพึ่ง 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 กูต่อย อืม รอบนี้ รอบนี้พอ รอบนี้พอ มีวัน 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 วอปุดีวอปุดีต่อยเลย โอเค เดี๋ยวรอบนี้แหละ ถ้ามันว่าวนะครับ เราจะกดตินะครับ โอ้โห ชิบหายแล้วกู ตา ยังไม่ถึงหลอดจริงอีก โอเค รอบนี้น่าจะตายละ ผมว่าตาย ไม่ยอมหลบหมัดคลิกซ้ายเยอะ อ่า ยืนรับหมัดธรรมดารับได้อยู่ อุ้ยไอ้เหี้ยแม่งแอบต่อยคลิกขวามา แย่ละกาดจังหวะยากมาก มันต่อยไม่เป็นจังหวะนะครับ ตอนนี้เนี่ย ซ้ายซ้ายขวาขวาอยู่ได้ เอาว่าเดี๋ยวถึงตอนนั้นเดี๋ยวจะกดให้ดูแล้วกันว่า กดยังไงอันติถึงจะตายเลยเนี่ย เช่นกูตอนนี้แหละ ชิบหายละ ตาย อื โอเค ตำเรียบร้อยครับ ไม่รออ้าวเฮ้ยกูยังไม่ตาย <laughs> ไอ้เหี้ย อุ้ย เหี้ยอะไรเฮ้ยจีจีคุยอะไร ไอ้เหี้ยเรื่องหมดหลอดเลยแต่กูยังไม่ตาย อืมขอสวนหน่อยเถอะไอ้สัตว์ อืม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  เดี๋ยวเราจะได้ต่อยเสริมนะครับเพราะตะกี้มันประมาทนะมันไม่ต่อยเสริมแม่งยืนพิมพ์จีจีอืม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 ปัง โอเคตอนนี้มันน่าจะได้ตายใจได้ที่ละตายซะเดี๋ยวเรา โอเคครับก็ถ้าสู้กับหมัดที่ต่อยไม่เร็วมากก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็
บิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวา